คอแดงมากเลย
พอดีช่วงนี้งานผมเยอะครับ มันหลายจ็อบครับต้องคุยกับลูกค้าต้องประชุมเยอะครับ
Thank you ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงคนอกหักหน่อยนะ
เรารักทุกคนนะจ๊ะ
พอดีผมนี่รักลูกค้ามากเลยจ้ะ
โอเค โอเค
โอเคครับหมอเจ็บคอมากเลยครับ
น่าจะเป็นกล่องเสียงอักเสบอะนะ ช่วงเนี้ยต้องงดใช้เสียงหนักๆสักพักหนึ่งแล้วก็ทานยาตามที่หมอสั่งด้วยนะคะ
แปดพันห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
อ๋อผมมีประกันครับ
ประกันตัวนี้ใช้ได้เฉพาะกรณีอุบัติเหตุเท่านั้นค่ะ OPD ทั่วไปใช้ไม่ได้ค่ะ
แล้วใบนี้ล่ะ
ตัวนี้จะจ่ายในกรณีที่ admit ค้างคืนเท่านั้นนะคะ
สักใบแล้วกันครับ
ตัวนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ประกันสุขภาพต้องมี OPD ด้วยนะคะ ถึงจะครบและคุ้ม
ครับ แล้วมันจะมีไหมประกันที่ cover ขนาดนั้น
มีค่ะ อย่างที่ได้เรียนแจ้งเอาไว้ที่สาขา ประกัน OPD คุ้มครบจบหายห่วงตัวนี้ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งค่ายา ค่าหมอ ค่าแลบ แล้วก็ค่าตรวจ OPD ที่ใช้งานได้จริงค่ะ
อืม แสดงว่าแค่ไปหาหมอไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ประกันตัวนี้ก็จ่ายใช่ไหมครับ
จ่ายค่ะ
แจ๋ว
นี่เล่มกรมธรรม์ค่ะ มองอะไรเหรอคะ
มองกล้องที่น้องมองตอนแรกครับ
อ๋อ
สามพันห้าสิบบาทค่ะ สามพันห้าสิบบาทค่ะ มีประกันแบบ OPD แล้วใช่ไหมคะ
OPD คุ้มครบจบหายห่วง
เติมความห่วงใยให้กันทุกวันที่ต้องห่างบอกกันบ่อยๆทุกครั้งว่าเราคิดถึง